รักษาความปลอดภัยของตระกูลซ่ง ข้อมูลทั้งหมดอยู่ในความดูแลของเขา
รอให้หน้าแห้งนะคะ
ลองดูนะว่าเขาจะช่วยเธอหรือเปล่า
งั้นฉันขอพบท่านประธานส่งให้เขามาตัดสินเอง
ตอนนี้กำลังหน้าตึง
ท่านประธานส่งงานล้นมือจะตายนักศึกษาฝึกงานตัวเล็กๆอย่างเธอจะขอพบตามอำเภอใจได้
แล้วเราก็ดูละครไปด้วย
ตอนนี้นะฟังหวานฉันให้เธอสองทางเลือก ชดใช้มาสองแสนกับออกไปจากซ่งกรุ๊ปซะ
คุณยายหนูไม่ต้องกลัว ถ้าฉันยังอยู่ พวกเขาก็ไล่เธอออกไม่ได้เหมือนกัน เปิดตาแคบๆของพวกเธอแล้วดูให้ชัดๆ ฉันคือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดในซ่งกรุ๊ปของพวกเธอ เป็นแม่ท่านประธานซ่งของพวกเธอ ดูสิว่าใครจะกล้า
ป้ากล้ามาสวมรอยเป็นสี่เป่ยหลานเหรอ ฮะ ไม่เข้าท่าสักนิด
ทำไมเหรอ ไม่เชื่อสินะ ก็ดี งั้นวันนี้ฉันจะสั่งให้ฝ่ายบุคคลไล่เธอออก
คุณป้าคะ อันนี้โม้ไปหรือเปล่าคะ
ไม่หรอกกำลังดี
แถมจะไล่ฉันออกด้วย คนที่ควรถูกไล่ออกคงเป็นป้ามากกว่านะ ยาม ยามล่ะ
ครับผู้จัดการเซิน
พนักงานสองคนนี้ คนหนึ่งมีปัญหากับเจ้า.